เชิญ เชิญเลยลูกซื้อที่ให้ย่า
ซื้อที่ต้องพูดอะไรบ้างเหรอ
ก็จะขอซื้อที่ให้ย่า
บอก ขอซื้อที่ให้ย่า
โอเคแค่นั้นแหละ หนูโยนเหรียญไปให้หมดเลย
โยนนะ
เก่งมากโอเค เอากระดูกย่ามา
กระดูกย่ามาครับ ให้ดูนะที่ทะเลาะด้วย
เอาเชือกออก เดี๋ยวอาจับให้ จับสองชายไม่โยนจับสองชายงั้นลูก ครับ แล้ว จับสองชาย แล้วก็ เปิดเอียงข้างหนึ่งเอียงชายไปข้างหนึ่งแล้วค่อยๆเทอัฐิย่าลงไป หนูก็ค่อยๆเทลงไปลูก อาจับอยู่นะ ค่อยๆเทไปลูกเทไปลูกเก่งเก่งมากเก่งมาก ค่อยๆเทนะย่าไปสู่สุคติขอย่าไปสู่สวงสวรรค์ ครับ ทิ้งผ้าลงไปเลยลูก
ทิ้งไปได้เลยใช่ไหม
ผ้าทิ้งลงไปเลย ทิ้งหมดเลยลูก เอาดอกไม้ไปโปรยดอกไม้กัน ได้ลูกได้พอ โยนดอกไม้ให้ย่าลูก อาจับไว้ให้นะ
ตามลงมาหน่อย
ตามนั่งลงไม่ได้ลูกนั่งเลย
ขอดอกไม้พัชราหน่อยพัชราจะโปรยให้ย่า
เอา
เอานี่มา
เอาไปให้น้องไปให้น้อง
แบ่งไปได้ถ่ายตัวเล็กดิ
เอาเต็มไปหมดใส่พาน
ถ่ายตัวเล็ก ไปฝั่งนี้
ไม่เป็นไรลูกเอาเทเลย
เทแล้วนะ
เทเลยหนูเทเลย เก่งมากเก่งมาก
อย่าปล่อยไม่น่า
ถุงไม่ทิ้งทะเล
ครับครับครับ ไม่ยอมออกอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกพอละไปพอละ ไปแล้ว
มันเอียงมาฝั่งนู้น
อ่ะเรียบร้อย
เอาตามพานวางพานตามพาน
มันเอียง
ผมนั่งคิดเดียวก็เอียงกันสิ
จำนั่งหัวก็ไม่
ไม่เป็นไร
balance